ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีชลบุรี ที่นี่สถานีชลบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชลบุรีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรี